ครับ สวัสดีนะครับ อยู่กับผมภูผานะครับ มาเกี่ยวข้าวต่างอำเภอครับ มาอำเภอตาการ ตากข้าวครับ ข้างทาง ทางก็น้อยหน่อย รถสวนกันก็ลำบากแน่นะครับ จริงๆ แล้วมันก็บ่ถูกนะครับ แบบนี้ แต่ว่าก็เฮ็ดทั่วไปนะครับ เนาะ
ปีละครั้ง
แต่ว่าถ้ามันเกิดอุบัติเหตุมานี่ เนื่องจากว่าเจ้ามาตากข้าว มันเฮ็ดให้กีดขวางจราจร น่าจะมีความผิดนะครับ มีความผิดครับ เนี่ย กีดขวางการจราจร ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุมาก็ต้องยอมรับนะครับ
มันสิโหดเอาของแยกเราไปนำ
ต้องยอมรับ ก็ต้องรับผิดชอบ แต่ว่าอยู่ไสก็ตากจั่งซี้ล่ะครับ เป็นเรื่องปกติไปแล้ว
เนาะ
ข้าวอำเภอตาการยังกำลังออกครับ เดี๋ยวเบิ่งนี่ เกี่ยวไปส่วนน้อย แต่ว่าทางบ้านผมนั่นมันเป็นข้าว 15 มันหมดแล้ว กข 15 ทางนี้เป็นข้าวมะลิ กำลังออก กำลังเกี่ยวดีเลยครับ อยากมาเกี่ยวติดคลองจั่งซี้นะ ไปพ้อแต่กระดูก <laughs> นานายหน้านี่จะบ่คือนาเจ้าของหาเองนะครับ เพราะว่าไฮ่เล็กไฮ่น้อยนี่คือเพิ่นเอาเบิด ถ้าเฮาหาเองก็ไฮ่น้อยเฮาก็เลือกบ่เกี่ยวนะครับ พี่น้องสั่งผานนะครับ ก็สั่งมาหลาย ช่วงนี้ก็บ่ได้เฮ็ด ยังมาเกี่ยวข้าวอยู่ ก็น่าจะท่า นี่เห็นบ่ รถสวนมาก็อันตราย ประมาณ 10 มื้อนะครับ หรือว่าแถวๆ บ่เกิน 2 อาทิตย์นี่นะครับ ก็สิได้กลับมาเฮ็ด ทีแรกว่าก็สิบ่มาเกี่ยวข้าวดอก ก็ว่าสิเฮ็ดผาน แต่ว่าพ่อเฒ่าบอกว่า อยากให้ไปนำว่าซั่น ก็ต้องมานะครับ เขากำลังเกี่ยวอยู่หั่น คุปีก็คือจั่งบ่ตากปานนี้วะ เส้นนี้ มาปีนี้เต็มเลย ทางก็น้อยๆ มันเป็นทางเลียบคลองน้ำ มื้อนี้วันที่
15
15 เดือนหยังฮะ
เดือนพฤศจิกายน
เออ 15 พฤศจิกานะครับ เกี่ยวข้าวมาได้ก็ประมาณเดือนหนึ่ง อู้ รถเราเหยียบหยัง ถามหาเงินว่ามีบ่
อุ้ย เหยียบหยังอ่ะ หินบ่
บ่แม่นหินนะ เป็นไม้ขีดคันดอกบ่ แม่นบ่
โอ้ย หินหมดเมือง
คือสิเหยียบลงหั่น คือจั่งมันแปลงเนี่ย เฮาเลี้ยวนี่ได้แม่นบ่
บ่แม่น
บ่แม่น ลัดออกมาครับ บ่เข้าอำเภอตระการ มาทางลัด อย่าว่าทางลัดเว้ย ทางอ้อมบ่จัก ไกลกว่าเก่า แต่บ่ได้เข้าในเมือง รถหลายครับช่วงนี้ ตอนนี้ก็เกือบ 3 โมง รถเกี่ยวผมเข้าปีที่ 10 ครับ เป็นคูโบต้า 70 รองกระสอบ คิดอยากได้รถใหม่พี่น้อง <sighs> ถ้ากู้เงินได้ผมว่าสิเอานะครับ คิดว่าอยากได้รถใหญ่ แต่ว่าผมคิดว่าสิเอามือสอง เพราะว่าเฮาก็พอจะซ่อมเป็นเล็กๆน้อยๆอยู่นะครับ นี่ได้เลี้ยวนี่ได้
ก็เลี้ยวนี่นะ มันสิไปไส
หรือบ่ทันแม่นบ่
ไกลบ่
เดี๋ยวมันต้นยูคา จื่อได้อยู่
เขาคือบ่ตัดเนาะ รถเก๋งคันนี้เลี้ยวนำเฮาบ่
บ่เห็นแล้ว พู้นน่ะ ข้าวมะลิครับ มีแต่ฮวงใหญ่ๆเลย อุ้ย ถ้าได้เกี่ยวแนวนี้เว้ย
ขายว่าซั่น พร้อมเนื้อที่
3 ไร่
ว้าว หน้าหอพระเมรุพอดีเว้ย
<laughs> มีวัดบ่อยู่นี่ คือมีเมรุ
มีแต่เมรุซื่อๆเลย วัดอยู่นี่อะ
อันนี้เป็นบ้านหยังเกาะ
บ้านป่า ป่าซีบ่หรือป่าหยัง
แม่นบ้าน บ่ทันแม่นบ้านพ่อใหญ่ไชเนาะ
ยัง
ปีกายนี่เกี่ยวไร่ละ 600 ครับ นายหน้าก็เอาไปแล้ว 60 บาท ร้อยละ 10 ก็เหลืออยู่ 540 ปีนี้จักสิได้ราคาเท่าใดครับ
เท่าเดิม
ว่าน้ำมันก็แพงขึ้น ปีกายนี่เฮามาเกี่ยวน้ำมันลิตรละ 25 เนาะ บ่ถึง
เออ
บ่ถึง 25
ปีกายนี่ 28 จื่อได้
บ่ถึงเลยนี่ เพราะว่ามันโควิด
เหรอ
หรือปีก่อนวะ
ปีก่อนมัน
มีอยู่ปีหนึ่งน่ะน้ำมันบ่ถึง 25 บาท ปีนี้ฟาดไป 36 แล้ว
เอาคักๆโลด เท่าใดเฮาก็ซื้อเพิ่นคือเก่าหั่นล่ะ แนวเฮาเฮ็ดบ่ได้
บางหันก็ไปซื้อสายพานตัวเดินมาครับ สองเส้น 2,900 สายพานล่องซี่ฟัน มันก็ขายแพงโพด แต่ว่าไปซื้อของทางนอก บ่แม่นของศูนย์นะครับ ได้ประมาณ 8 ไร่
ขาด
ไปแล้ว หลังจากนั้นก็บ่ทันได้ลองอีกจักเทื่อครับ แต่ว่าเห็นสายพานที่เขาโฆษณาอยู่ในเฟซบุ๊กก็เป็นตาดีอยู่ เส้นละ 800 เส้นละ 800 ผมก็ยังถือว่าแพงแล้วนะครับ นี่เส้นละ 1,450 บ่ สองเส้นน่ะ 2,900 หั้นน่ะ โอ้ย มันขายไปได้จั่งใด เส้นละ 200 ก็ยังสิพอว่าอยู่เด้ สองเส้นก็ 400 จั่งซี้
ว่าแต่สายไฟเขาแล้วเข้ามาในหมู่บ้าน
เออ พ่อใหญ่ตีลาวออกหน้าอยู่ดอก ลาวต้องขอไปก่อนดอก นี่มีแต่ต้นยูคา ถ้ารถใหญ่นี่ลำบากแน่นะนี่ เห็นบ่ ขนาดคูโบต้าก็ยัง
ฟันออกเบิดแล้วนี่
เกี่ยวอีกคันหนึ่ง
แถวนี้เขาเจ้าฮิตรถตุ๊กๆ กันเนาะ
โอ้ สี่ประตู
โอ้ มีทางหน้า เป็นเขาหน้าอย่างดี
สี่ประตูลากรถ บ่แม่นเฮาสมัยแรกๆ เลย
โอ้ย ควันดำเลยเนาะ รถใหม่ๆ เด้ เฮ็ดจั่งใดล่ะ สิมีคันเดียว กำลังสิหาเงินไปซื้อใหม่อยู่ รถสิว่า นี่เข้าบ้านดอนจิก
จักนาทีละ 8 นาที
โอ้ เขายังเกี่ยวมือเอาอยู่
กะสรุปนะครับ คลิปนี้ก็บ่ได้มีหยัง มาเกี่ยวข้าวอำเภอตาการ เกี่ยวอยู่บ้านก็บ่ได้หยังดอกครับ พอแต่ว่า เออ พอม่วน พอแต่ว่าได้เกี่ยว มานี่ก็ถือว่ามาเที่ยวแล้วกันนะครับ สิบ่ได้เท่าใดดอก มันมีรถแล้วมันก็ต้องมานะครับ เขาเกี่ยวอยู่บึนๆ เจ้าของสิจอดอยู่เฮือนมันก็จั่งใดอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม